ขอบคุณครับ มื้อนี้มาในรูปแบบสวยงามเลย บ่ได้หิวกาคือหมู่บ้านเลยเนาะ จำได้บ่เนาะคนละคนก็ได้เอายก ให้บ่ลำไฟยิ่งครับ
อาสวัสดีค่ะ ค่ะหมอลำนวลนางมาปีนี้มาแบบสวยนะคะ สวยมากมาย สวยไปหมด ค่ะ สวยไปหมดแล้วนะคะก็ดีใจมากมายนะคะมีวันนี้ก็เพราะคุณชินกรนะคะค่ะ แต่กี้แม่นวลนางก็มาทำครัว หลายปีเลยเนาะ สร้างบุญสมาสร้างยากแต่ว่า โอ้สวัสดีมือนี้จับตายนี่จากกันเนาะ ในซี่มาเนาะปลาซี่มือสาวจะมากินเด้อ ได้มากมาหน่อยเราเครื่องรถนึง กราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะวันนี้
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ
นมัสการกราบนมัสการไปยัง พระราชพรหมจาริกุลว่าแม่นวลนางบอกให้ถนัดแม่ละถือสวาคาสัพพะนะคะ หลวงพ่อจังหวัดของเรานะคะเป็นนมโพหมไส้นะคะ
ชินกร บุญแสง
เป็นลม
บุญแสง
ต้นไม้ใหญ่ ให้ลูกเต่าได้เพิงผ้าอาศัย
คุณนวลนางฟ้าแตกนะครับ
ค่ะจำนกหน่อยให้สักษาคณะนกได้เพิงเงาเศร้าสน
หลายกูครับมาเนี่ย
อาศัยกุลอาศัยเงาอาศัยเงาได้สนหมแดดแก่ฝนตกลมสาขาการกบกังบังกลุ่มสุมเลิงพนาหมู่เฮาก็ได้เพิงสนเพิ่นสันตัวนะคะหมอลำนางมีมือนี้ก็เพราะว่าเจ้าคณะจังหวัดของเฮามาสุปีมาเฮ็ดขั้วตัวคุณแม่แล้วโอ้ยสมัครผู้หายแต่ปัน
สวัสดีครับ
อาขึ้นหันมานี่อาส้มจะน้อยนะแม่เนาะอย่าบ่มีมือนี่อย่าบ่ได้นุ่งสุดสวยน้ำเพิ่นมาวัดนี่แม่อย่าบ่ได้รับแม่แม่
สองท่าน
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณ GTA
กราบสวัสดีพี่น้องทั้งโซเชียลเด้อที่ชม
แอป
เจเจนวลนางนะคะ เป็นห้างหาเมื่อเอิญไม่ง่ายเด้อ เอิญเอี้ยเสียตัวเจเจว่าสั่นตัวละ
กลายเป็นเจ้เรามาเดี๋ยวนี้
เป็นเจตลา
หมอลำตลกแห่งปีนะครับ
ขึ้นห้างไปต้องเรียกว่าเจเจ
นางฟ้า
ไม่เรียกไม่ง่ายเขียดนะคะแก่ตรงไหน เหตุตามเหตุเกียรติตามคองดีใจนะคะวันนี้ได้มาร่วมบุญร่วมทานวันนี้ถือสมามาฉลอง ตู้อบสมุนไพร รักษาโรคในทุกโรคหมอลำหมอนั่งกสิมาลดหุ่นอยู่ได้แล้วหน้าปังก่อน ใครดอกน้องคุณแม่มีแต่ผู้หุ่นดีๆหมอลำหมอนั่งยางกายผ้าเขาซื้อกระอ้วนอยู่ กินบ่หลายดอกหางอ้วนเบิดไฟขาดแล้ว เผาแล้วปีนี้แม่ลา ก็วางสั่นบอกว่ามันติดังมาเท่าถุงเงินหลักกระนองสติขอบคุณค่ะ สันตมารยาทไทยตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนพะนะ วายลูกวายเต้าก็ว่าเป็นอย่างนี้ ขอบคุณมากมายอีกรอบหนึ่งค่ะ บอ ว่ากันไปแน่แง่กันไปน้ำสมัยใหม่สมัยพัฒนา สมัยใหม่ลืนว่าป้าลืนห้อยเด็กหน่อยพ่อยานผีหลอก สมัยโลกขอนเมืองห้อมจอมพ้นเป็นคุณข้างนั่งกองเมืองบาทเมียดไตลำโพธิยันตัดสองตกมาถึง500สิมาขันเครื่องกลาง เพิ่นว่าโลกสิแตกมันมั่งเขิงซอนเอาคนเขิงหอนคนบ่คือเขิงหอนเข่าเขิงหอนเข่าตามันขันทีเขิงหอนคนบ่มีตาดีๆมันก่อนอยู่เองปนาลาสมัยเสมอสมัยตบสมัยแตงตลา เท่าปานไหนก็สวยได้คือกัน ผู้ลางคนอาสุดสะแนนลงวันนี้ลามันว่าบางคนว่าโอ้แม่ยายนวลนั่งอายุจักปีแล้วบ้านอยู่อูนอนอยู่ใส บอกไปเลย เอาฟังจะฟังบ่ฟังดอกดู ฟังจะฟังบ่ฟังดอกดูสิขอบอกบ้านอยู่นี่มาลำนวลนางบ้านก็อยู่ติดทางสายโพสั้นโพตากบ้านคุณเรือเดือหากพี่น้องอยากไปยามพุ่มประเทศเป็นท่ามอำเภอเสเดอกออันจังหวัดขึ้นต่อร้อยเอ็ดเมืองเกินความอุดมเจริญทำการเกษตรแต่บางปีเป็นเหตุน้ำแกงมากเกยหอดไปเลยยังเลยเฮือนซ่านบ้านซองน้ำมันมาสองกองสองฝั่งยังซี่ไพ่ทบบางปีจนได้กินข้าวแจกเลยคุณแม่ หัดลำแต่ที่แหลกกะลำโมลำเพิ่นรับบทโตกระเทินอยู่วงลุงโลดปัจจุบันยังโสดบ่มีลูกมีผัวเด้อจ้า บ่มีผัวตลาเห็นหน้าผู้เดียวก็ทำสถานะของตัวหัวใจเยี่ยมมองยังเป็นสาวองต้องโดดเดียวเดียวได้50 ปีกะไกล60กะผ่านตลาด60แม่กะผ่านหลดไผอ่านมาเป็นโคขเนยหลดนอนเสยเตยเว้ยอยู่พ่อปานนี่หลดว่ามีไผอาหูตามาลำเที่ยวหาล่องหาลำไปน้ำเงินเพิ่นจางต่างให้มวนใจพระลำก่อนนี่ก็ได้อาจารย์ใหญ่กินตนานำฉายาปากไฟไล่ก่อนสอนสีจนมาถึงวันนี้นวลนางออกพาลูกศิษย์กินตนามาเรื่องแม่ปังหาหมองนางฟังบอนบดีพาพังบ่สมซาลือไกพอไพ่หลายบอนบดีย่อมวนบอนสมคนฟังในสมใจที่เกินฉันก็ขอย่อยืนย่อให้แด่เป็นสาธุเด้อแม่เด้อสาธุเด้อพ่อเด้อขอให้สมมาตรแม่นสนองสวดคนฟังถึงสัทธาคนจัดผู้ไปงานจ้างเอานวลนางมาลองฉลองงานทับกอมให้ลำมอนจะต่อไปนำกันอ้อมล้อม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 พี่อาอยากเดินจะหอดมาเตือนมาเตือนเตือนนั้นฟังให้คนนี้กระแม่นมานอนมานอนมานอนในตาโง่มาอ่านฉลองงานวันนี้ฟังนี้ละมวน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 ให้มันเป็นละแม่นลวดควรลวดควรชวนติดตากันนี้อาจารย์